สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอเรื่อง 3 ขั้นตอนเลื่อนนัดหมายให้ครบถ้วนนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของการเลื่อนนัดหมายทางโทรศัพท์ และป้องกันความคลาดเคลื่อนในการที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้บันทึกข้อมูลนัดหมายของผู้รับบริการลงในระบบค่ะ เมื่อผู้รับบริการโทรเข้ามาเลื่อนนัดหมายตรวจ ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เจ้าหน้าที่เปิดโปรแกรม EMR และใส่รหัส username password เพื่อเข้าโปรแกรมนะคะ และให้เจ้าหน้าที่ใช้หลัก 3A ในการระบุตัวผู้ป่วยในการเลื่อนนัดหมาย เพื่อได้รับข้อมูลผู้ป่วย ถูกต้องถูกคน เช่น Ask การถาม คือสอบถามจากผู้ป่วยโดยตรง และควรใช้คำถามปลายเปิดนะคะ ข้อ 2 Answer การตอบคือให้ผู้ป่วยส่วนร่วมในการระบุตัวตน ข้อ 3 Accurate ความถูกต้องคือ ตรวจสอบให้ตรงกับสิ่งที่ได้รับ คลิกไอคอนคลินิกที่ผู้ป่วยต้องการที่จะเลื่อนนัดหมาย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบชื่อแพทย์ วันเวลา นัดหมายให้ถูกต้องถูกคน บันทึกข้อมูลการเลื่อนนัดหมายใหม่ของผู้ป่วยให้ถูกต้อง และตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลทุกส่วนให้ตรงกับสิ่งที่ได้รับข้อมูล และเจ้าหน้าที่ทวนซ้ำแจ้งข้อมูลนัดหมายใหม่ให้กับผู้ป่วยให้ทราบ เพื่อป้องกันการเลื่อนนัดหมายผิดพลาด ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การสร้างเคสให้เจ้าหน้าที่เปิดโปรแกรม QCRM และผู้ใช้เข้ารหัสชื่อและรหัสผ่านค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ใส่ข้อมูลของผู้ป่วย เช่น ชื่อสกุล เลขบัตรโรงพยาบาล ให้ถูกต้อง แล้วคลิกปุ่มสร้าง เมื่อใส่รายละเอียดในการสร้างเคสและทวนซ้ำ ดูข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน แล้วบันทึกเคส ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เมื่อสร้างเคสเสร็จ ให้เจ้าหน้าที่ลงบันทึกข้อมูลผู้ป่วย ลงสมุดรับเลื่อนนัดทางโทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ อย่าลืมนะคะ 3 ขั้นตอน เลื่อนนัดหมายให้ครบถ้วน ให้เจ้าหน้าที่เลื่อนนัดหมายปฏิบัติตามด้วยนะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมการระบุตัวตนของผู้ป่วยให้ถูกต้องถูกคนด้วยนะคะ